ทำไมกรุงเทพถึงร้อนนัก นอกจากกรุงเทพแล้ว เมืองใหญ่ๆหลายเมืองทั่วโลกก็ประสบกับปัญหาความร้อนที่สะสมในเมืองเหมือนกันเกือบทั้งหมด ซึ่งนอกจากจะเป็นผลกระทบจากภาวะโลกร้อน หรือภาวะเรือนกระจกที่ครอบโลกแล้ว ยังมีอีกสาเหตุหนึ่งที่เสริมให้ความร้อนในเมืองใหญ่เพิ่มสูงขึ้น นั่นก็คือปรากฏการณ์เกาะความร้อน หรือโดมความร้อน Urban Heat Island ซึ่งเกิดจากช่วงกลางวัน วัสดุที่ประกอบเป็นตึกสูงและถนนคอนกรีต และเหล็กได้ดูดซับความร้อนไว้ และพร้อมจะคายความร้อนออกมาเมื่ออุณหภูมิเย็นลง สำหรับส่วนที่เป็นกระจกก็จะกระจายความร้อนและแสง ทำให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นไปอีก การพัฒนาเศรษฐกิจเป็นสาเหตุหลักของการเปลี่ยนแปลงเพื่อรองรับกิจกรรมที่เกิดขึ้น พื้นที่เดิมที่เคยทำการเกษตร เป็นพื้นที่โล่ง เป็นพื้นที่สีเขียว ซึ่งสามารถดูดกลืนความร้อน และมีช่องว่างให้ความร้อนถ่ายเทได้สะดวก ก็ถูกแทนที่ด้วยอาคาร และระบบสาธารณูปโภค ส่วนประกอบของคอนกรีต ยางมะตอย ของอาคารและสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้ ล้วนดูดซับความร้อนไว้ได้ดีกว่าผิวดินธรรมชาติ ในขณะที่อาคารตึกสูง กีดขวางการเคลื่อนไหวของลม ทำให้การพาของความร้อนเป็นไปได้ไม่สะดวก รวมไปถึงความร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง ไอเสียที่มาจากรถยนต์ มลพิษจากฝุ่นและควัน ทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกเฉพาะบริเวณ จึงทำให้ในเวลากลางวันที่แสงอาทิตย์ส่องลงมาถึงวัตถุในเมือง ความร้อนก็จะถูกดูดซับไว้ กลายเป็นแหล่งเก็บกักความร้อน และเป็นสาเหตุที่ทำให้พื้นที่เมืองมีอุณหภูมิสูงขึ้น เมื่อเทียบกับพื้นที่ชานเมืองรอบนอก และยิ่งจะทวีความร้อน พร้อมไปกับการเก็บกักฝุ่นควัน ในช่วงที่กระแสลมอ่อน ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภาวะเกาะความร้อน ส่งผลกระทบกับพื้นที่เมืองโดยตรง คือความร้อนและความอึดอัด เพราะนอกจากความร้อนในพื้นที่เมืองแล้ว ยังมีปริมาณความร้อนที่เกิดขึ้นจากการใช้พลังงานไฟฟ้าที่สูงมากในอาคาร เพื่อพยายามจะชนะความร้อนภายนอกอีกด้วย จากการเปิดเครื่องปรับอากาศ โดยพลังงานไฟฟ้าปริมาณร้อยละห้าสิบของเมือง จะถูกใช้ไปในเรื่องนี้ การเกิดฝนตกช่วงเลิกงาน ก็เป็นผลมาจากภาวะเกาะความร้อนนี้เช่นกัน เมื่อเมืองสะสมความร้อนไว้ตลอดวัน ทำให้ความร้อนเหล่านี้ดึงความชื้นขึ้นไปสะสมบนท้องฟ้าจำนวนมาก จนกลายเป็นกลุ่มเมฆและตกลงมาเป็นฝนในช่วงเย็นถึงค่ำ แต่จะเป็นฝนที่มีความเป็นกรดและสกปรก เนื่องจากการชะเอาก๊าซเรือนกระจกและฝุ่นควันที่สะสมในเมืองลงมาด้วย การเพิ่มพื้นที่สีเขียวเป็นแนวทางที่ดีที่สุดในการบรรเทาภาวะเกาะความร้อน เพราะต้นไม้จะช่วยเก็บกักความชื้นไว้ และเหนี่ยวนำให้เกิดการหมุนเวียนของอากาศ ช่วยพาความร้อนออกไปจากตัวเมืองได้เร็วขึ้น